เจียจานประชิดนะครับ ก็ ถ้ารุ่นเก่ามันก็จะ ความแม่นยำก็จะสูงกว่านะครับ แต่ว่าความช่วยเหลือก็ไม่ค่อยมีนะ ต้องจัดทรงเองครับ ไม่มีปุ่ม auto balance นะครับ รุ่นเก่าเขาจับคอม้า มันก็จะนิ่ง จะนิ่งกว่ารุ่นที่จับลูกปืนนะ แล้วก็การเจียแบบ เจียยังไงไม่ให้กินจานนะครับ จะจะต้องเลีย ล้างขอบนอก ล้างขอบในครับ แล้วค่อยๆเจียไล่ทีหน่อยครับ อันนี้มันก็จะเท่ากับระดับเบรกเก่า ล้าง ล้างขอบนอก ล้างขอบใน แล้วค่อยๆลงไปทีหน่อยนะครับ บางคนมาร้อนๆนะครับ มาร้อนๆ หมาฉี่ใส่ก็จานคดเลยนะครับ เจียจานก็ ถ้าเป็นดิสสี่ล้อก็ควรเจียสี่ สี่ล้อนะครับ เพราะว่าแรงเบรกไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นดัมหลังก็ควรจะตั้งดัมหลังให้ชิดๆด้วยนะครับ เพราะเบรกแล้วมันจะหัวทิ่มนะครับ ลูกสูบ Disc Brake มันจะติดตลอด มันจะแนบตลอด แต่ถ้าเบรก เบรกหลังเป็นดัมมันใช้มันจะห่างตลอดต้องคอยตั้งนะครับ